เล่นหุ้นให้รวยกำไรอย่าใช้ใจนำสมอง โดย พัคจงซอก EP.2 การลงทุนก็จำเป็นต้องเคารพคุณค่าในตัวเอง นักวิชาการแต่ละคนให้นิยามคำว่าคุณค่าในตัวเองแตกต่างกัน บางคนก็มองว่ามีความหมายคล้ายคลึงกับคำว่าการนับถือตัวเอง หรือความมั่นใจในตัวเอง ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ความเชื่อมั่นในตนเองว่าเรามีคุณค่าแค่ไหน ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในนิยามเช่นนี้คือ ตนเอง เพราะการตัดสินคุณค่าของตัวเราไม่ได้เกิดจากการยอมรับจากคนอื่น หรือการวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอก แต่เกิดจากการตระหนักรู้ด้วยตนเอง ถ้าไม่ตระหนักเรื่องนี้ เราจะยึดติดอยู่กับคุณค่าในตนเองแบบจอมปลอม โดยหลงมัวเมาอยู่กับประวัติด้านการศึกษา คุณสมบัติส่วนตัว หรือประกาศนียบัตรต่างๆ หรือไม่ก็ยึดติดกับยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย เพราะช่วยยืนยันว่าเราได้รับความรักมากแค่ไหน คุณค่าในตนเองเป็นปัจจัยจำเป็นต่อการสร้างตัวตน ถ้าเราหลงอยู่กับชีวิตที่ต้องแสดงออกให้คนอื่นเห็น เพื่อรักษาคุณค่าในตนเองแบบปลอมๆ ตัวตนของเราจะบอบบางเหมือนปราสาททราย และวนเวียนอยู่กับความไม่สบายใจเป็นเวลานาน ชื่อของความไม่สบายใจนี้ก็คือ ความรู้สึกต่ำต้อย คนเรามักคิดว่าอย่างน้อยเราควรจะทำให้ได้พอๆ หรือเทียบเท่าคนอื่นไม่ใช่หรือ เราต้องมีอพาร์ตเมนต์สักห้องในกรุงโซล เราจะต้องขับรถนำเข้าจากต่างประเทศ ถ้าไม่อยากแบมือของเงินลูกยามแก่เฒ่า ก็ต้องขยันทำงานเก็บเงิน ถ้าร่ำร้องถึงสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ ก็มักโดนมองว่าเป็นคนไม่มีประสีประสาเรื่องราวในโลก หรือไม่ก็พูดจามักใหญ่ใฝ่สูง สุดท้าย แทนที่จะสนใจสิ่งที่ตนเองต้องการ ก็จะหันไปยึดติดกับสิ่งที่คนอื่นยอมรับ แน่นอนว่าชีวิตที่ใฝ่ฝันถึงประวัติการศึกษาที่ดูดี คุณสมบัติส่วนบุคคลที่ยอดเยี่ยม และอพาร์ตเมนต์ในเขตคังนัม กรุงโซล ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันและไร้คุณค่าแต่อย่างใด แต่ถ้าใช้ชีวิตตามความปรารถนาของผู้อื่นสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เราจะตระหนักรู้ในที่สุดว่า สิ่งที่เคยยึดติดนั้นเป็นเพียงความฟุ้งเฟ้อ ไม่ใช่ความจริง ส่วนสิ่งที่เคยเชื่อว่าเป็นคุณค่าของตนเอง ก็เป็นเพียงความพยายามเพื่อไม่ให้รู้สึกต่ำต้อย ฉะนั้นตอนลงทุนก็ต้องพิจารณาถึงคุณค่าในตนเองด้วย โดยทั่วไปแล้ว เวลาเริ่มลงทุน เรามักเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อน มีคนซื้อหุ้นบริษัทเซลเทรียน และขายได้กำไรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วซื้อหุ้นแบบทุ่มหมดหน้าตัก เลยได้มา หก ล้านกว่า ถ้าลงทุนโดยหวั่นไหวไปกับข่าวลือเหล่านี้ แม้ว่าภายหลังจะเป็นความจริง จะสงบจิตสงบใจไม่ได้เลย เมื่อคุณค่าสั่นคลอนไปตามสิ่งต่างๆ ความอดทนอดกลั้น ความสามารถตัดสินใจ และพลังในการดำเนินงานจะพังทลาย เราควรเรียนรู้และตั้งคำถามว่าเพื่อนซื้อหุ้นอะไรด้วยวิธีไหน และรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไม่ใช่จดจ่อว่าเพื่อนหาเงินได้กี่ล้าน ถึงเปลี่ยนมาขับรถเบนซ์ คุณค่าในตนเองที่ผมคิดคือ การยอมรับความแตกต่างระหว่างตัวเรา กับเพื่อนที่เป็นเศรษฐีในปัจจุบัน แล้วเรียนรู้ความเฉลียวฉลาดของอีกฝ่าย ความต่ำต้อยเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า การด้อยค่าตนเอง คนมีเงินจะเอาตัวออกห่างทัศนคติทางลบ พวกเขาไม่มองข้ามคนที่ไม่มีเงิน แต่ก็ไม่ชอบคนที่โอ้อวดตนทั้งที่ไม่มี แน่นอนว่าผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของนิสัย หรือบุคลิกภาพส่วนบุคคล แต่ถ้ามองจากสายตาของนักลงทุนแล้วจะพบว่าเหล่าเศรษฐีเป็นกลุ่มคนที่มีประสบการณ์ให้เรียนรู้จำนวนมาก อย่ากังวลว่าเราไม่มีทางไล่ตามพวกเขาได้ภายในเร็วๆนี้ สิ่งสำคัญคือเรียนรู้วิธีของพวกเขา และนำมาใช้กับทรัพย์สมบัติของตนเอง หมายความว่าในเมื่อบัญชีหุ้นของเรามีมูลค่าเพียง ห้าสิบ ล้านวอน ก็ไม่ควรทำตามคนที่มีบัญชีหุ้นมูลค่า ห้าร้อย ล้านวอนเสียหมด เราไม่ควรกู้หนี้ยืมสิน หรือเอาเงินที่ไม่ใช่ของตนเอง มาทำให้บัญชีหุ้น กลายเป็นบัญชีฟองสบู่ หรือเรียนรู้เคล็ดลับการลงทุนของเหล่าเศรษฐี ด้วยความนอบน้อมและยอมรับ โดยไม่ลืมว่าก่อนพวกเขาจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ ต้องลองผิดลองถูกมาไม่น้อย เรายอมรับตำแหน่งของตนเองในปัจจุบัน และเคารพการเดินทางของคนเหล่านั้น นี่แหละคุณค่าของตนเองในการลงทุน วิธีลงทุนของเหล่าเศรษฐีที่มือใหม่ไม่รู้ เนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้นักลงทุนมือใหม่ล้มเหลว พร้อมนำเสนอวิธีฝึกจิตใจ และแปลงร่างเป็นนักลงทุนผู้หลักแหลม โดยเราจะศึกษาบทเรียนจากเหล่าเศรษฐีรอบตัว เหล่าเศรษฐีคือผู้รอดชีวิตจากการลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งยังเคยเป็นนักลงทุนมือใหม่ ที่อดทนอดกลั้น ระหว่างการเดินทางอันแสนเจ็บปวด น่าเบื่อและยาวนาน ถ้าคุณเป็นนักลงทุนมือใหม่ จะทำตามวิธีลงทุนของเหล่าเศรษฐี ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยทีเดียว แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ค่อนข้างยากสำหรับคนไม่เคยฟังคนอื่น และขี้สงสัย ยิ่งถ้าเข้าใจผิดว่าการรับฟังคำแนะนำของคนอื่น เป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีก็ยิ่งยาก เป้าหมายของเราไม่ใช่การเป็นที่ยอมรับ หรือแสดงความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี แต่เป็นการสร้างกำไร จึงยิ่งจำเป็นต้องทำตามคำแนะนำของนักลงทุนที่เป็นเศรษฐี คราวนี้มาดูกันว่านักลงทุนที่เป็นเศรษฐี กับนักลงทุนธรรมดาแตกต่างกันอย่างไร หนึ่ง ไม่ยอมลงทุนแบบเทหมดหน้าตักเด็ดขาด แต่จะจัดสรรปันส่วนและสำรองเงินไว้เสมอ ทั้งยังมีเงินทุนและรอได้ จึงไม่ขายหุ้นที่ขาดทุน เน้นลงทุนระยะยาว รอจนกว่าราคาหุ้นจะฟื้นตัว และไม่ค่อยไหลไปตามน้ำ สอง ไม่คิดเล่นหุ้นเพื่อเอาคืนความเสียหายจากส่วนอื่น พอราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูงขึ้น หลายคนพยายามเอากำไรที่ถูกช่วงชิงคืนด้วยการลงทุนในหุ้น คนที่ลงทุนด้วยความวุ่นวายใจแบบนั้น มักจะลงทุนแบบ day trade โดยตั้งเป้าหมายที่กำไรสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงประสบความล้มเหลวซ้ำไปมา อสังหาริมทรัพย์ หุ้น ทอง เงินดอลลาร์ และพันธบัตร เป็นการลงทุนที่มีคุณสมบัติต่างกัน จึงต้องใช้กลยุทธ์ต่างกัน และใช้เวลาเข้าหาต่างกัน สาม จดจ่ออยู่กับปัจจุบันและอนาคต ไม่ใช่อดีต ไม่มีเรื่องไหนงี่เง่า และไร้สาระเท่าการมานั่งเสียใจว่า ตอนนั้นน่าจะซื้อหุ้นตัวนั้น ตราบใดที่ยังไม่มี time machine เราไม่มีทางย้อนเวลากลับไปอดีต สายตาของเหล่าเศรษฐี จะมองไปที่ปัจจุบันและอนาคต พวกเขาจะไม่ตำหนิตนเอง แต่จะย้อนกลับมาสำรวจตนเอง และไม่ทำความผิดเดิมซ้ำ โอกาสทำกำไรมีเสมอ ถ้าคุณยังติดอยู่กับอดีต มีแต่จะพลาดโอกาสในอนาคต สี่ ลงทุนด้วยเหตุผล ไม่ใช่ความรู้สึก ในปี สองพันสิบห้า ผมขาดทุนจากหุ้น เอส เค Innovation อย่างหนัก หลังจากจัดการเรียบร้อยก็ตั้งใจว่า ฉันจะไม่สนใจหุ้นเฮงซวยนี้อีก นี่คือตัวอย่างความผิดพลาดที่เกิดจากการลงทุนด้วยความรู้สึก ผมไม่ยอมรับความผิดของตนเอง และหันมาใส่อารมณ์กับหุ้น ถือเป็นพฤติกรรมงี่เง่ามาก จริงๆแล้วหลังจากปี สองพันสิบห้า หุ้น เอส เค Innovation มีโอกาสสร้างกำไรก้อนโตหลายครั้ง อย่างตอนโจไบเดนได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ก็สร้างกำไรมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเดียว จากประเด็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า เราไม่ควรเอาบาดแผลในอดีต หรืออนาคตของตนเอง มาปิดบังโอกาสที่จะหาเงิน การลงทุนด้วยความรู้สึกจะทำให้สายตาแคบลง พวกเศรษฐีจะไม่แก้ตัวหรือโทษคนอื่น แม้จะเป็นหุ้นที่เคยขาดทุน พวกเขาจะเฝ้าดูจนเจอช่วงเวลาที่ดี แล้วลงทุนอีกครั้งโดยไม่ลังเล เอ็ม บี ที ไอ ที่เหมาะกับการลงทุน ระหว่างให้คำปรึกษา ผมเคยได้รับคำถามว่า เอ็ม บี ที ไอ Myers-Briggs Type Indicator ที่เหมาะกับการลงทุนในหุ้นคืออะไร ทุกครั้งผมจะตอบว่า การลงทุนแบบ เอ็ม บี ที ไอ ไม่อาจบอกลักษณะนิสัยของมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบ การแบ่งนิสัยของมนุษย์ที่ตรวจสอบยาก แถมยังลึกลับซับซ้อน ไม่ต่างจากทะเลลึก เป็น สิบหก ประเภท ถือว่าขีดจำกัดและไม่สมเหตุสมผล จึงมีนักวิชาการจำนวนไม่น้อย กล่าวว่าแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ ไร้ประโยชน์ แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแบบทดสอบที่มาจากความพยายามและความเสียสละของนักวิจัย และผู้เข้าร่วมจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีนี้ ช่วยแบ่งแยกนิสัยของคนได้มาก จริงๆแล้วแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ เกิดขึ้นโดยบังเอิญจากการพัฒนาร่วมระหว่าง อิซาเบล ไมเยอร์ส และแคทเธอรีน บลิกส์ ผู้เป็นแม่กับลูกสาว เมื่อวันหนึ่ง ลูกสาวพาแฟนหนุ่มที่ตั้งใจจะแต่งงานด้วยมาที่บ้าน แคทเธอรีน ผู้เป็นแม่จึงสงสัยว่า ทำไมเขาถึงต่างกับครอบครัวของเราขนาดนี้ นิสัยคนละขั้วเลย จึงตั้งสมมุติฐานว่า นิสัยของคนเราน่าจะแตกต่างกันตามปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม แล้วพัฒนาขึ้นมาเป็น เอ็ม บี ที ไอ โปรเจกต์ระยะยาว ที่ส่งต่อจากแม่มาถึงลูกสาว แม้จะรู้ถึงความไม่สมบูรณ์แบบของ เอ็ม บี ที ไอ แบบทดสอบนี้เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก และเป็นที่นิยมแพร่หลายในปี สองพันยี่สิบ ในตอนนั้นหุ้นโคสพีขยับอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ถึง สามพันหนึ่งร้อย จุด ชวนให้หวั่นวิตก แล้วทุกคนก็นึกสงสัยว่า ฉันเป็นคนนิสัยอย่างไร ตอนนี้ปัญหาของฉันคืออะไร ฉันจะเปลี่ยนแปลงตนเองได้ไหม ก่อนจะตั้งคำถามว่า ถ้าอยากเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ จะต้องทำอย่างไร จำเป็นต้องถามตนเองก่อนว่า ฉันเป็นคนอย่างไร ชอบเข้าสังคมหรือเก็บตัว เชื่อข้อมูลที่ต้องได้เห็นกับตา ได้ยินกับหูเท่านั้นหรือเปล่า ให้ความสำคัญกับลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณมากกว่าหรือไม่ ผมเป็นคนเก็บตัวและขี้ขลาด จุดโฟกัสของพลังงานและความสนใจ จึงมักอยู่ข้างใน ขณะที่เพื่อนๆจะสนใจเรื่องการสื่อสารกับคนอื่นมากกว่า เวลาเล่นฟุตบอลด้วยกัน ผมมักคุยกับตนเองมาก จนถูกเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว หรือบุคคลที่คนธรรมดาเข้าไม่ถึง ผมมักฝันหรือจินตนาการถึงเรื่องแปลกประหลาด แล้วก็สนุกกับนิยายแฟนตาซีหรือการ์ตูน นิสัยแบบนี้อาจโดนเย้ยหยัน หรือปล่อยให้โดดเดี่ยว แต่โชคดีที่เพื่อนร่วมรุ่นเป็นพวกกระตือรือร้นและยืดหยุ่น จึงไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกต่ำต้อยแต่อย่างใด แม้ผมจะออกกำลังกายไม่เก่งอย่างเพื่อนๆ แต่คิดได้ว่าผมน่าจะมีข้อดีอย่างอื่นด้วย กระนั้นนิสัยของมนุษย์นั้นซับซ้อนและมีหลายด้าน ผมเองก็มีมุมเปิดเผย และยังเคยแสดงความปรารถนาอยากได้รับการยอมรับ และเห็นอกเห็นใจจากคนอื่นอยู่บ่อยๆ ผมอ่อนไหวต่อสายตาและมาตรฐานที่คนอื่นยอมรับ จึงทุ่มตัวไปกับการสร้างคุณสมบัติ ให้คนอื่นยอมรับมากกว่าทำสิ่งที่ตนเองต้องการจริงๆ บางทีการเลือกเรียนต่อในคณะแพทย์ ก็น่าจะเป็นผลพวงจากเรื่องเหล่านี้ อุปนิสัยของผมส่งผลต่อรูปแบบการลงทุนในหุ้นค่อนข้างมาก ผมเชื่อสัญชาตญาณของตนเองมากกว่าข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผล และสนใจหุ้นคุณค่ามากกว่าหุ้นระดับท็อปที่ผู้เชี่ยวชาญหรือคนอื่นแนะนำ สมัยเป็นมือใหม่ไร้ประสบการณ์ ผมเคยลงทุนหุ้นที่ซื้อขายนอกตลาดหลักทรัพย์ อย่างกับคนสิ้นคิด ซึ่งเสี่ยงสูงมาก เมื่อเป็นเรื่องการลงทุน คนขี้ขลาดตาขาวอย่างผม กลับกลายเป็นคนชอบเสี่ยง และยอมรับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ บางทีนี่อาจเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อ และความละเอียดถี่ถ้วนของอาชีพจิตแพทย์ ชีวิตของจิตแพทย์มักมองหาความเงียบสงบ มั่นคง และเรียบง่าย มากกว่าชีวิตที่สนุกสนาน และเต็มไปด้วยสิ่งเร้า และยังต้องฟังมากกว่าพูด แม้จะโกรธก็ต้องเก็บไว้ ผมจึงต้องควบคุมความรู้สึกของตนเองอยู่ตลอด จนกลายเป็นนิสัย แม้ใจจะแสวงหาชีวิตที่ไม่ทะเยอทะยาน แต่ความโลภกลับสั่นกระเพื่อมอยู่ข้างในโดยไม่รู้ตัว แล้วอะไรบางอย่างในตัวผมที่ต้องการใช้ชีวิตแบบขรุขระ และเต็มไปด้วยความท้าทาย อย่างกับเล่นการพนัน ก็พุ่งออกมาตอนซื้อขายหุ้น ปกติผมเป็นคนขี้สงสัยและละเอียดถี่ถ้วน กว่าจะโอนเงินครั้งหนึ่ง ผมต้องตรวจสอบจำนวนเงินหลายครั้ง ตอนซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่ง ผมเคยนั่งอ่านข้อตกลงทีละข้อจนเกือบหมด แต่เวลาซื้อขายหุ้น พอเห็นตนเองกลายเป็นนักลงทุนแบบเล่นการพนันและเสพติด ก็ได้แต่ตกใจ ถ้ารู้ตัวเร็วกว่านี้ ว่าจิตใต้สำนึกของตนเอง มีความทะเยอทะยาน ความละโมบ และความประมาทเลินเล่อซ่อนอยู่ ผมคงไม่สูญเสียเงินมากขนาดนั้น ใครจะคิดว่าจิตแพทย์อย่างผมจะนำทรัพย์สินที่อดออมเพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์ทั้งหมด มาลงทุนในหุ้น แถมยังบ้าเทหมดหน้าตัก ไปในหุ้นเพียงสามตัว อย่างกับเล่นการพนัน ตอนนั้นความรู้สึกตกเป็นรอง ความอับอาย และความกระวนกระวายใจอยากมีเงินก้อนใหญ่ บวกความเร่งรีบอยากแต่งงาน ทำให้เปลือกสมองที่ควบคุมเหตุผลเป็นอัมพาต ผมไม่ได้ต้องการกำไรเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น หนึ่งร้ อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังลุ่มหลงความคิดเชิงมายาคติที่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้แม้จะไร้เหตุผลขนาดไหนก็ตาม อาจเป็นเพราะสมองที่กำลังป่วยด้วยโรคซึมเศร้าทำให้โดนยั่วยุปลุกปั่นโดยไม่รอบคอบ ซึ่งไม่ต่างกับการคิดฆ่าตัวตาย และผมยังทำเช่นนั้นซ้ำไปซ้ำมา ทั้งที่รู้ว่านั่นคือหนทางสู่ความพินาศ แล้วคุณจะเป็นอย่างไร บางคนวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของเหตุผล ให้ความสำคัญกับตัวเลขและการคิดคำนวณ จนได้ข้อสรุป แต่หลายคนให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากกว่าเหตุผล สนใจอิทธิพลทางสังคม หรือจิตใจ ที่ทำให้เกิดการกระทำต่างๆมากกว่า คนที่ทำงานเป็นระเบียบ จะรู้ทิศทางในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรม และไม่ชอบความไม่ชัดเจน การควบคุมตัวแปรให้อยู่ในมือ จึงจะสบายใจ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่สนุกไปกับการปรับตัวตามสถานการณ์ และจัดการปัญหาเฉพาะหน้า ก่อนลงทุนลองถามตนเองดูก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน เคล็ดลับ วิธีลงทุนตามแบบ เอ็ม บี ที ไอ แบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ ประกอบด้วยคำถาม เก้าสิบห้า ข้อ และตรวจสอบตามดัชนี สี่ อย่าง เป็นคนชอบเข้าสังคมหรือเปล่า E I เป็นคนเก็บตัวหรือเปล่า ใช้เหตุผลและตัดสินใจหรือเปล่า S N ใช้สัญชาตญาณตัดสินใจหรือเปล่า ให้ความสำคัญกับการคิดพิจารณาหรือเปล่า T F ให้ความสำคัญกับความรู้สึกหรือเปล่า ให้ความสำคัญกับการตัดสินชี้ขาดหรือเปล่า J P ให้ความสำคัญกับความเข้าใจหรือเปล่า หลังจากได้ดัชนีทั้งสี่อย่างตามคำตอบของตนเองแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ไอ เอ็น ที เจ ดัชนีนั้นจะนำมาวิเคราะห์เป็นลักษณะนิสัย สิบหก แบบ เพื่อบอกว่าเรามองและตัดสินใจคนอื่น หรือสิ่งอื่นอย่างไร อีกนัยยะหนึ่งก็คือ นี่เป็นแบบทดสอบเพื่อให้รู้ว่า เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์หนึ่ง มนุษย์เลือกที่จะคิดและปฏิบัติตัวเช่นไร E ชอบเข้าสังคม จุดโฟกัสของความสนใจ และพลังงานจะอยู่ภายนอก การสื่อสารกับคนอื่นเป็นเรื่องสำคัญ เกณฑ์การตัดสินใจมักอยู่ภายนอก และทุ่มเทให้กับการสั่งสมคุณสมบัติ หรือคุณค่าที่คนอื่นยอมรับ มากกว่าความพึงพอใจของตนเอง I ชอบเก็บตัว สนใจความคิด หรือแนวคิดภายในตนเองมากกว่าการสื่อสารกับคนอื่น มักครุ่นคิดพิจารณา และทุ่มเทถึงความรักใคร่ที่มีต่อพ่อแม่และอดีตของตนเอง ไม่ได้ถึงขนาดหลีกเลี่ยงที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น เพียงแต่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่คนเดียวมากกว่า S ใช้เหตุผลและผลตัดสินใจ มักยอมรับและเชื่อแต่ข้อมูลที่เห็นกับตาและได้ยินกับหูตนเองเท่านั้น ระมัดระวังและละเอียดถี่ถ้วน ยึดกระบวนการและขั้นตอนเป็นหลัก แล้วค่อยๆดำเนินงานทีละขั้น สุขุมรอบคอบ และมองสิ่งต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม N ใช้สัญชาตญาณตัดสินใจ มักตัดสินใจตามสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ แม้บางครั้งจะมีคนบอกว่าแปลกประหลาดหรือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่มักให้ความสำคัญกับเส้นทางใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์ และคิดถึงอนาคต ชอบการผจญภัย บางครั้งก็กระโดดไปลงทุน หรือทำธุรกิจแบบไม่ยั้งคิด และให้ความสำคัญกับการอ่านข้อมูลให้ออก และหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลต่างๆ ให้ความสำคัญกับการคิดพิจารณา มักวิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูล บนพื้นฐานของเหตุผลและเป็นรูปธรรม ก่อนจะสรุปเป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผล ตัดสินใจตามความคิดคำนวณหรือตัวเลข F ให้ความสำคัญกับความรู้สึก มักสนใจความรู้สึกที่ทำให้เกิดการกระทำต่างๆมากกว่าผลลัพธ์ รวมถึงความสัมพันธ์ที่เกิดจากการกระทำนั้นด้วย J ให้ความสำคัญกับการตัดสินชี้ขาด เวลาวางแผนและดำเนินงาน มักตั้งภาพใหญ่ก่อน แล้วค่อยดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มักแสวงหาความไม่แน่นอน โดยควบคุมตัวแปรและทิศทางที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่คอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า P ให้ความสำคัญกับความเข้าใจ มีความยืดหยุ่นเล็กน้อย มักจัดการและปรับตัวไปตามสถานการณ์ มากกว่าพยายามควบคุมชีวิตตนเองอย่างเคร่งครัด หรือทะยานไปข้างหน้าอย่างเดียว ผมมองว่ารูปแบบที่เหมาะกับการลงทุนในหุ้นก็คือ อี เอส ที เจ หรือ อี เอ็น ที เจ โดยรูปแบบที่ให้ความสำคัญกับการตัดสินชี้ขาด J จะเหมาะกับการลงทุนแบบหวังผลกำไรเป็นเท่าตัว มากกว่ารูปแบบที่ให้ความสำคัญกับความเข้าใจ P ส่วนรูปแบบที่ให้ความสำคัญกับการคิดพิจารณา T จะคุ้นเคยกับสถิติ ความเป็นไปได้ ตัวเลข และข้อมูลต่างๆมากกว่า รูปแบบที่มักตัดสินใจไปตามความรู้สึก F นอกจากนี้มีการถกเถียงว่าระหว่างรูปแบบชอบเข้าสังคมกับรูปแบบเก็บตัว อย่างไหนเหมาะกับการลงทุนในหุ้นมากกว่ากัน ผมมองว่ารูปแบบชอบเข้าสังคม E เหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่ารูปแบบเก็บตัว I ที่มักนั่งเสียใจกับความผิดพลาด และตำหนิตนเองซ้ำไปซ้ำมา ส่วนรูปแบบที่ใช้เหตุและผลตัดสินใจ S จะลงทุนตามผลงานและงบการเงิน โดยศึกษาข้อมูลต่างๆที่เปิดเผยอย่างเต็มที่ ส่วนรูปแบบใช้สัญชาตญาณตัดสินใจ N จะไม่ยึดติดกับข้อมูลหรือตัวเลข แต่บางครั้งก็เหมาะกับการลงทุนในหุ้นที่เติบโตเร็ว หรือมีความผันผวนมาก แต่หวังผลก้อนใหญ่ได้ ต่อไปนี้คือส่วนที่จะต้องระมัดระวังขณะลงทุนตามรูปแบบต่างๆ อี เอส ที เจ รูปแบบนี้เหมาะกับการลงทุนในหุ้นมากที่สุด เป็นคนละเอียดรอบคอบ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล และรับฟังความคิดของผู้อื่น แม้ชอบหุ้นที่มั่นคง แต่บางครั้งก็อยากลองเสี่ยง ถือเป็นนักลงทุนที่มีความสมดุลโดยรวมมากที่สุด อี เอส ที พี แม้จะอ้างอิงพื้นฐานของข้อมูล และสถิติเป็นหลัก บางครั้งก็เสี่ยงไปลงทุนในหมวดแบตเตอรี่รถไฟฟ้า หรือบริษัทเทสลาตามคำพูดของคนอื่นบ้าง และแม้จะมีหลักการของตนเอง บางครั้งก็ลงทุนในหมวดที่เสี่ยงตามอารมณ์ หรือลงทุนในรูปแบบที่ต่างจากเดิมชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ อี เอส เอฟ เจ ไหวพริบดี และคิดเป็นเหตุเป็นผล ทั้งยังเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และมักโดดเด่นกว่าใครในกลุ่ม แม้จะรับฟังความคิดของคนอื่น และติดตามข้อมูลโดยทั่วไป เนื่องจากเป็นคนหัวรั้น และยึดติดกับการตัดสินใจของตนเองมากกว่า จึงมักลงทุนในหุ้นหมวดใดหมวดหนึ่งนานเกินไป อี เอส เอฟ พี แม้ละเอียดรอบคอบ แต่ก็รักอิสระ มักค้นหาหุ้นที่คนอื่นไม่รู้จัก มากกว่าหุ้นตัวเด่น มีความดื้อรั้น คิดจะเดินในเส้นทางที่ต่างจากคนอื่น แม้ราคาหุ้นขึ้นพรวดพราด ก็มักสนใจกระแสตรงข้าม หรือเมื่อราคาตกลงอย่างรวดเร็ว ก็เข้าซื้อโดยไม่รีรอ อี เอ็น ที เจ แม้จะมีความเชื่อที่เป็นเหตุเป็นผล แต่อยากจะก้าวไปข้างหน้า และต้องการเป็นที่ยอมรับ จึงค่อนข้างหูเบา และมักอิจฉาคนที่ได้กำไรมาก หลายครั้งก็รู้สึกว่าตนเองช่างต่ำต้อย แม้จะเข้าใจสถานการณ์ดีอยู่แล้ว แต่มักทำผิดพลาด เพราะอยากสร้างผลกำไรมากกว่าเดิม อี เอ็น ที พี นักลงทุนที่มีเส้นทางของตนเอง และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบเสียงบ่นหรือคำแนะนำ ทั้งยังหัวแข็งและทำตามอารมณ์อยู่เสมอ บางครั้งก็ขลาดกลัว แต่บางครั้งก็อยากเป็นฝ่ายโจมตี แล้วมักเสียใจทีหลัง ก่อนจะตัดสินใจ จึงควรครุ่นคิดให้ดีอีกสักนิด อี เอ็น เอฟ เจ มักสงสัยในข้อมูลที่คนรู้จักให้มา แล้วตัดสินใจซื้อหุ้นด้วยอารมณ์ จากนั้นก็มานั่งเสียใจที่หลังแทบจะในทันที เมื่อขาดความเชื่อมั่นและความแน่นอนในตนเอง ส่วนใหญ่ จึงวิ่งได้แค่เบสแรกก็จบ บางครั้งขายหุ้นที่เพิ่งซื้อเช้านั้นตอน สิบเอ็ด โมง แต่พอเห็นราคาขึ้นสูงกว่าราคาที่เพิ่งขายไป ก็สติหลุดและเข้าซื้ออีกครั้ง มักจะเป็นพวกซื้อและขายหุ้นอย่างตื่นตระหนก อี เอ็น เอฟ พี รูปแบบนี้ไม่ควรลงทุนหุ้นเด็ดขาด เพราะจะเล่นเหมือนการพนัน มองการลงทุนในหุ้นเป็นเกมไพ่บาคาร่า หรือไม่ก็ไพ่โป๊กเกอร์ เป็นเหมือนคนเสเพลวางก้าม และทำตามอารมณ์ แม้จะล้มเหลวไม่เป็นท่า ก็มักคิดว่าเป็นเพราะตนเองดวงไม่ดี ไอ เอส ที เจ คิดอยากจะลงทุนที่ได้กำไรแน่นอน หรือแสวงหาความมั่นคงจนเกินไป นอกจากจะยึดติดกับผลงาน หรืองบการเงินมากแล้ว ยังไม่เคยแตะหุ้นที่เสี่ยง เช่น เทสลา เลยแม้แต่ครั้งเดียว ไอ เอส ที พี แม้ชีวิตจะดูเหมือนสมบูรณ์แบบและสุขุมรอบคอบ แต่บางครั้งก็มีช่องโหว่หรือลงทุนจนขาดทุน ปกติมักลงทุนอย่างปลอดภัยและปริมาณน้อย แต่บางครั้งก็ลงทุนเงินก้อนใหญ่แบบหมดหน้าตักไปกับหุ้นหนึ่งหรือสองหมวดที่ดูไม่มีความเป็นไปได้เลย ไอ เอส เอฟ เจ ไม่ค่อยสนใจการลงทุนในหุ้น ชอบเงินฝากหรือเงินออมมากกว่า ไม่ค่อยโลภมากและมีความอิสระในตัว เวลาเห็นคนได้เงินจากหุ้นก็จะคิดว่าเราไม่ถูกกับหุ้นแล้วแยกตัวออกไป ไอ เอส เอฟ พี แม้จะคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล แต่มักหวั่นไหวไปตามความรู้สึก คนที่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนในหุ้นรอบตัว จึงมีอิทธิพลต่อเขา มักลงทุนช้า หรือไม่ก็รอฟังคำแนะนำจากคนอื่นก่อนลงทุน แม้จะลงทุนตามกระแส แต่มักเข้าไปตอนราคาสูง แล้วถอยออกมา ไอ เอ็น ที เจ รูปแบบนี้จะจ้องมองโอกาสอย่างใจเย็น พอสบโอกาสก็จะลงทุนโดยไม่ลังเล ปัญหาคือลงทุนน้อยมาก หรือไม่ก็พอราคาเริ่มขึ้นก็รีบขายเอากำไร ไม่อาจทนอยู่กับสถานการณ์น่าอึดอัดใจ แม้จะติดลบแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยอมแพ้ ไอ เอ็น ที พี แม้จ้องมองโอกาสอย่างใจเย็น แต่พอสบโอกาสกลับลังเล คิดเยอะจนตัดสินใจไม่ได้ จึงมักลงทุนด้วยจินตนาการ พอเห็นหุ้นที่ซื้อราคาตก ก็คิดว่าเห็นไหมล่ะ ถ้าเขาซื้อเป็นเรื่องแน่ แต่พอเห็นหุ้นที่จะซื้อราคาขึ้น ก็จะคิดว่ายังไงก็ไม่คิดจะซื้อเยอะอยู่ดี ไอ เอ็น เอฟ เจ บางครั้งอยู่ดีๆ พวกเขาก็ตัดสิ่งที่คิดใคร่ครวญมาตลอด ทิ้งไปตามอารมณ์ คนแบบนี้มักชอบแก้ปัญหาแค่เฉพาะหน้า ไม่ชอบความมั่นคง และไม่ยอมแบกรับความเสี่ยง ความกังวลและความไม่สบายใจอย่างหนัก ทำให้คิดตั้งใจลงทุนระยะยาว แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ และตัดสินใจขายกลางทาง ไอ เอ็น เอฟ พี นักพนันขี้ขลาด คล้ายกับแบบ อี เอ็น เอฟ พี แต่ไม่ได้มีความต้องการเป็นที่ยอมรับ หรืออยากขี้อวดมากนัก จึงไม่ค่อยลงทุนมาก แม้แบบ อี เอ็น เอฟ พี จะอันตราย แต่บางครั้งก็ประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ ส่วน ไอ เอ็น เอฟ พี จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอน จึงน่าจะเป็นประเภทเลวร้ายที่สุดในการลงทุน บทที่สอง การเอาชนะจิตใจเวลาลงทุน อยากรู้ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ อี พี ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ